สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำพลังงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนก็แล้วแต่นะคะ หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือนไม่เกินนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Love Oracle แล้วก็ไพ่ระยะเวลา แล้วก็ไพ่ Manifesting นะคะ Manifestation ก็คือการ Manifest สิ่งที่คุณส่งออกไปจากจักรวาล จักรวาลจะตอบคุณมาว่าอย่างไรนะคะ อันนี้อาจจะมีเรื่องงานนิดหน่อยนะคะ ผู้คนเพื่อนสังคม เน้นความรักความสัมพันธ์ เพราะเราเน้นคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุยคุยกับใครอยู่แต่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้ลงเอย ยังไม่ได้แต่งงานนั่นแหละค่ะ หรือคนที่กลับมาเป็นม่าย มี energy นี้สามารถรับชมคลิปนี้ได้ หรือว่าคลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ channel ของหมอแจนจะมีรายละเอียดบอกนะคะ เป็นแบบตะวันตกวันที่นะคะ มีนกรกฎพิจิกเกิดวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่คุณสามารถนะคะกดคำว่าเพิ่มเติมที่ใต้ description box จะมีรายละเอียดบอกนะคะ การใช้บริการ channel ของหมอแจนก็จะมีรายละเอียดบอกเหมือนกันนะคะ ใต้คอมเมนต์ที่เราจะสามารถคอมเมนต์นะคะ ตรงนั้นนะคะจะมีปักหมุดไว้เราก็สามารถดูได้เช่นกันเอาละค่ะชาวธาตุน้ำหมอแจนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ Super Thanks สำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ มียอดวิวที่สองของชาวธาตุไฟนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับชาวธาตุน้ำที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ หมอแจนจะอ่านจะอ่านไพ่หรือแปลไพ่เนี่ยนะไม่เหมือนกับคนอื่นๆนะคะ ก็ให้เปิดใจรับฟังไว้ สิ่งไหนที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณก็ให้รับฟังไว้เหมือนเพื่อนบอกกับเพื่อนหรือคุยกับเพื่อนนะคะ หมอแจนอาจจะไม่ได้ใช้คำสวยหรูหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราพยายามจับใจความหรือข้อความที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ หมอแจนได้อธิษฐานจิตและเปิดไพ่ให้ชาวธาตุน้ำไว้แล้ว โดยที่มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เพราะเราใช้ไพ่หลายสำรับมากมายนะคะ วันนี้คือสิ่งที่กำลังคุณจะก้าวต่อไปในอนาคตข้างหน้า ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาบอกว่า Harmony คือความสามัคคี การติดต่อสื่อสารนะคะ มันเป็นจักระที่สองนะคะ ความรักการเชื่อมโยงกับผู้คน connection การใช้คำพูดนะคะ ถ้านะคะเน้นก็คือเราสามารถพูดคุยติดต่อกับผู้คนผู้อื่น คุณมีความสามารถที่จะกลมกลืนนะคะ ปรับตัวเองเข้ากับผู้คนได้นะคะ เพื่อนร่วมงาน ถ้าเน้นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ เราจะมีการมาปรับความเข้าใจ มาจับมือกันนะ เน้นการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงนะคะ เน้นการพูดคุยนะคะนะ energy อันที่สองนะคะ fulfillment ก็คือ สิ่งที่เราอยากจะกระทำสิ่งที่เราจดจ่อสิ่งที่เรายังเรียนรู้กันน้อยเกินไปนะคะในด้านความรักความสัมพันธ์เราอาจจะพูดคุยน้อยเกินไปหรือเราอาจจะนะคะยังไม่เข้าใจนะคะส่วนเรื่องงานนะคะมันเป็น energy ที่เราพูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยให้เราจดจ่อนะคะจดจ่อตั้งใจกับสิ่งที่เราทำนะหรือถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราอยากจะทำสิ่งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารักที่เราชอบนะคะเราก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนเราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เราชอบที่เราสนใจที่เราตั้งใจให้เราโฟกัสกับมันนะคะ Energy ต่อไปนะคะ Steadfastness นะคะคือมันเป็น Energy ที่นะคะคุณกำลังจะมุ่งไปที่นะการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารสิ่งที่เราจะเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะขยับหรือมันช้าแต่มันมั่นคงนะคะเขาเรียกว่านะการงานหรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะการเรียนรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะทำให้เรานะคะเขาเรียกว่ามีความสามารถมีความรู้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากระทำความรักความสัมพันธ์นะคะเขาบอกว่านะคะต้องมีการเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารนะคะเรากำลังเลือกหรือเรากำลังมีสิทธิ์เลือกเรากำลังมีเสน่ห์ในการเจรจาติดต่อสื่อสารเข้าสังคมคนนู้นคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะมีคนเข้ามาชอบเราเยอะแยะมากมายเรากำลังมีเสน่ห์เรากำลังเลือกได้นะ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการเชื่อมโยงกับผู้อื่นการพูดคุยกับผู้อื่นการเปิดโอกาสที่เราจะเลือกหรือเราจะจดจ่อกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาที่เข้ามาทำไมคะ offer มานำเสนอเราหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำไมคะสนใจอยากจะทำนะคะก็สามารถทำได้นะความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราจะเลือกกับคนที่เข้ากับเราได้เราจะเลือกกับคนที่คิดคล้ายเราโฟกัสคล้ายเราช้าๆนะค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่มั่นคงเขาบอกว่าถ้าด้านการงานเอ่อถ้าด้านการเงินนะคะช่วงนี้เราอาจจะเข้าสังคมมี connection หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในการเข้าสังคมนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรายังมีความมั่นคงทางการเงินอยู่มันก็คุณก็จะสามารถทำไมคะใช้ความสามารถของคุณที่มีอยู่เยอะแยะนี่แหละที่จดจ่อเนี่ยนะคะ connect กับผู้อื่นแล้วก็เงินมันก็จะเข้ามาได้นะคะนะคะทีนี้ energy ต่อไปนะเราจะเน้นที่แบบว่าโอเคการงานนะคุณจะได้ทำอะไรที่มันสวยๆงามๆอยู่ในสถานที่ที่ดีๆที่คุณรักที่คุณชอบออกไปพับพบปะผู้คนสังสรรค์ในสิ่งที่สวยงามออกโอเคออกไปนั่งทำงานที่คาเฟ่ไหมออกไปนั่งทำงานนอกสถานที่นะความสวยงามความหรูหราความสบายใจชีวิตคุณนะคะหรือความสัมพันธ์นะ คุณจะเลือกใครสักคนนะคะ ที่คุณพินิจพิจารณาว่าเราชอบคล้ายกัน สไตล์คล้ายกัน มีความสุขเหมือนกัน ชอบ luxury ชอบความสบาย หรือชอบความสมถะหรืออะไร คุณจะเลือกสิ่งนั้นที่ให้เข้ากับตัวคุณนะคะ เอาแบบว่าความรักความสัมพันธ์ที่ชอบคล้ายกัน เหมือนกัน รสนิยมคล้ายกัน ความสัมพันธ์ไม่ได้มีความแตกต่าง เช่น อีกคนหนึ่งสมถะ อีกคนหนึ่งร่ำรวยมาก ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือ Splendor เนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่สวยงาม หรูหรา ธรรมชาติ และเป็นคล้ายๆกันกับเรานะ สิ่งที่คุณจะเลือกเข้ามานะคะ คนโสดนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าโอเค เราเป็นคนแบบว่าไปทำบุญนะคะ ไปอยู่ธรรมชาติ เราทำงานศิลปะสวยงาม คุณก็จะชอบคนที่คล้ายๆกัน หรือเจอคนที่คล้ายๆกัน สังคมคล้ายๆกัน มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ เราจะจดจ่ออยู่ที่คนนี้คนเดียว เขากับเราก็จะจับมือไปด้วยกัน ไปสู่สิ่งที่ เห็นไหมคะ ความสวยงามรออยู่ข้างหน้า หรือนะคะ การออกเดทที่โรแมนติก การพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เราคล้ายๆกับเรานะคะ เราอาจจะเจอสิ่งนั้นในอนาคต ถ้าคุณบอกว่า โอเคหมอแจน หนูยังไม่ได้คุยกับใครเลยเนี่ย ต้องมีการเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะคะ เพื่อนๆนะ เอาล่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปถึงไพ่ tarot นะ หมอแจนจัดการเปิดไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ นะ เดี๋ยวหมอขยับนิดนึง โอเคนะ ไพ่ tarot เนี่ย หมอจะพูดเรื่อง <laughs> ความรักความสัมพันธ์แล้วกัน ถ้าเกิดไพ่ที่มันขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะ นะ แล้วก็จะอาจจะแซมการเงินให้นิดนึง สำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่า อืม มันเป็นสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เราปวดหัวนะ คิดเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือ โอเคสถานการณ์เนี้ยมันช้าจังเลย เรายังไม่ได้คำตอบ เขาบอกว่าปล่อยให้พลังงานหรือเวลาเนี่ยมันโฟลว์ไป แต่นะคะเราอย่าเพิ่งควบคุม control กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเราอย่าเพิ่งคิดว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันเฮ้ยไม่ดีหรือวิตกกังวล หรือเอ๊ะเราจะไม่มีเงินไหม งานเราจะไม่มั่นคงไหม หรือเราทำสิ่งที่เราชอบ เราจะได้เงินไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องคิดหรือเครียดวิตกกังวลนะคะ ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คนโสดเขาบอกว่าให้คุณนะคะออกไปพบปะสังคมผู้คน เวลานะคะจะเป็นตัวคัดกรอง แต่ที่สำคัญคุณอย่าเพิ่งเครียดหรือวิตกกังวล หรืออย่าเพิ่งตัดสินใจที่ยังไม่ได้เรียนรู้ใครบางคน หรือให้โอกาสตัวเองนะ ปลดปล่อยทิ้งสิ่งเก่านะนะ เราอย่าแบกโลกไว้ทั้งใบ เช่น เครียดวิตกกังวล หรือโดนเหงา หรือรู้สึกกำลังจะโดนทอดทิ้งไหม หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ให้เราทิ้งมันไป ให้เรานะ เวลานะ จะหมุนเราไป หรือให้เราอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เรายืนอยู่บนเนี่ยนะคะ The Wheel of Fortune เราอยู่บนเหนือโลก และเราก็รู้สึกว่าโอเค สบายๆนะคะ เชื่อมโยงกับผู้คนติดต่อสื่อสารโดยความไม่เครียดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดยการเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ ทิ้งสิ่งเก่า ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่สามารถนะคะ รู้ว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไร ให้เราเรียนรู้กันและกันนะคะ ด้วย ด้วยความอดทนค่อยๆไปอย่างช้าๆนะคะ เราจะเลือกสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกให้ตัวเราเองแน่นอนนะคะ และนำไปสู่สิ่งที่ดี คนที่จะมาเข้ามาหรือคนที่เราจะเลือกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับเรา มันจะมีความสวยงาม หรือเราไม่ต้องคิดวิตกกังวลจนเกินไป เฉพาะคนที่ยังไม่ได้เปิดใจหรือคบหรือคุยกับใครนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าโอเควันข้างหน้ามันเป็นอย่างไร ให้อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Love Oracle นะ สิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกนะ อ่ะ นะคะ หมอเปิดไว้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวหมอจะไม่เอาไพ่ tarot ออกนะคะ อันนี้นะ หมอจะได้เชื่อมโยงกันเลยนะ นะ ไพ่ Love Oracle ที่คุณได้นะคะ เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่นะคะ สิ่งที่เราจะเลือกหรือ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่มัน ความสัมพันธ์ที่มันหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะในอดีตนะ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบว่า เอ่อ the relationship is over อะนะคะ ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่า เอ๊ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ความสัมพันธ์ที่มันเครียดนะ ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกวิตกกังวล หรือเราไปเจอใครบางคนนะคะ หรือตอนนี้เรากำลังตัวของคุณเองนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ หรือว่าชาวส่องที่คุณ เอ่อ ชาวส่องหมายถึงว่าคุณจะจีบคนธาตุน้ำอยู่ หรือคุณกำลังคุยกับชาวธาตุน้ำ คุณก็ชมคลิปนี้ได้นะคะ เขาบอกว่านะคะ บางทีเรากำลังหลงอยู่ในสถานการณ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มีความโรแมนติกให้เรานะคะ รักเรามาก หลงเรามากนะคะ แต่ทีนี้มันเป็น energy เก่านะคะ เพื่อนๆนะ เรากำลังหลงอยู่ในความโรแมนติกสิ่งนั้นนะคะ อ่า อย่างเช่น เขาเคยดีกับฉัน เขาทำสิ่งนั้น เขาทำสิ่งนี้ คนคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอดีพลังงานตรงนี้ที่เราเคยได้นะคะ ตรงนี้ปุ๊บ และมันหยุดชะงักไป หรือความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นแล้วนะ เรามีโอกาสที่จะเลือกใหม่นะคะ นึกออกไหม เราอย่าหลงอยู่ใน energy ที่เราเลยเคยได้ความโรแมนติก เคยได้การดูแล take care เอาอกเอาใจ หรือใครคนหนึ่งคนใดเคยสร้างพลังงานที่หวานแหววกับเราไว้อะ ความโรแมนติก หรือความสัมพันธ์ที่มันดีมากๆเว่อร์ๆเลยนะคะ หรือคนคนนั้นเขาเป็นคนที่ สวยหล่อดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ทำไมคะ มันจบลงแล้วนะคะ มันจบลงนะคะ ทีนี้แต่เราอะยังหลงอยู่ใน energy นี้ว่าโอเค คนคนนั้นนะคะ ฉันอยากได้สิ่งนี้แบบนี้ หรือเราอยากให้คนนั้นน่ะกลับมาหาเรานะคะ บางทีคนคนนั้นเขาหน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี หล่อสวยดูดี หรืออะไรก็แล้วแต่ เราเสพติดกับสิ่งนั้นที่เขาทำให้เรา และพอเขาไม่ทำให้เราอีกนะคะ เราก็กลายเป็นอยู่ใน energy พลังงานของเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ คนคนนั้นเขาอาจอยากจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเรานะคะ นึกออกไหม เขาอาจจะเป็นคนที่หลงตัวเอง มีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมาย เขามีโอกาสเลือกหรืออะไรก็ตามแต่ ทีนี้เราก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราอยากได้สิ่งนั้น คนคนนั้นก็จะใช้สิ่งนี้นะคะ ใช้สิ่งนี้ว่าอยากได้ commitment เราอยากได้ commitment จากเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เขาก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ เพื่อมาทำไมคะ ควบคุม control เรานะคะ นึกออกไหม ให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้เราเครียดวิตกกังวลปวดหัว หรือเรากำลังรู้สึกว่าเขาไม่ทำสิ่งเก่า เราโดนทอดทิ้ง เรากำลังรอคอย สิ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้บางครั้งเราไปเจอคนที่หลงตัวเองนะ หรือเรากำลังเสพติดนะ ความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกเยอะเกินไป สิ่งที่คนคนนั้นทิ้งไว้ให้เรา และทำให้เราเฝ้ารอคอย ไม่เปิดโอกาสที่จะพบเจอคนใหม่นะคะ ไพ่กำลังอยากจะบอกนะคะ เพื่อนๆว่าสิ่งนี้นะคะ เราไม่ต้องเสพติดมัน แปลว่าคนคนนี้กำลังจะคุมพลังงานของเราว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทำสิ่งนั้น เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือเราเปิดโอกาสให้ตนเองไปเจอคนใหม่ และเราก็รู้สึกวิตกกังวลนะคะ ไพ่สามใบเนี่ยมันเป็น energy ที่เราเจอคนคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกเขามี energy ที่แบบหลงตัวเองอะนะคะ นึกออกไหมคะ และทีนี้พอดีความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะ เขาก็จะพยายามควบคุม control ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้นอีก เขาก็จะให้เราทำสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อเขาอะค่ะ เพื่อนๆนึกออกไหม แต่เราจะไม่ทำสิ่งนั้น เพราะสิ่งนี้มันทำให้เราเครียดหรือวิตกกังวลว่า เอ๊ะ เขาจะทำสิ่งนั้นไหม หรือถ้าเขาเลิกทำสิ่งนั้น เช่น การโทรหา การส่งข้อความ การสวีทหวานกับเรา หรือความโรแมนติกสิ่งแรกที่เขาทำ หรือเขาอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสับสนใน energy ความรักความสัมพันธ์นะคะ นึกออกไหม ทีนี้มันเหมือนว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราเสพติดมันไว้ หรือเราเขาไปจากเราแล้ว เขาไม่ได้สนใจเราเหมือนเดิมแล้ว เราติดอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อเพราะว่าเราคิดแต่นะสิ่งดีที่เขามีให้เรานะ เราไม่กล้าก้าวออกไปเจอคนใหม่ คนใหม่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เรา เราก็เลยไม่ได้เปิดโอกาสเนี่ยเห็นไหมคะ เขาบอกว่าใครบางคนนะคะ someone new นะคะ dating นะ เขาบอกว่า นะให้คุณวางแผนปล่อยสิ่งที่มันเนี่ยเห็นไหมคะ สิ่งที่มัน over แล้วเออ game over ในความสัมพันธ์เขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วเขาทอดทิ้งให้เราเดียวดายหรืออะไรเราเปิดโอกาสให้ตัวเองคือ Harmony คือการ connection หรือเชื่อมโยงกับผู้คนนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเราวางแผนเราวางแผนที่เราจะเดทเราต้องรู้ว่าโอเคนะสิ่งนี้หรือคนนี้นะหรือความคาดหวังของเราไม่ได้ให้เราเสพติดกับสิ่งนั้นให้เรามองจากความเป็นจริงช้าๆเนี่ยเห็นไหมคะช้าๆนะอะไรที่มันดูดีดูดีเกินจริงอะนะคะนึกออกไหมแล้วคนคนนั้นอะจะมาทำร้ายเราให้เราระวังอันนี้สิ่งที่ไพ่เตือนนะคะชาวธาตุน้ำนะคะนึกออกไหมนะเราวางแผนเราวางแผนที่จะเชื่อมโยงหรือเปิดโอกาสนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วให้เราเปิดโอกาสที่จะได้พบปะหรือเรียนรู้ใครบางคนนะคะที่เหมือนกันกับเรานะคะนึกออกไหมเหมือนกับกับเราชอบอะไรเหมือนกันชอบธรรมชาติเหมือนกันชอบงานลักษณะเดียวกันสมมติถ้าคนชอบสมถะก็จะเจอคนที่แบบสมถะให้เราเลือกแบบนั้นถ้าเราชอบหรูหราเราก็ต้องเลือกคนที่แบบหรูหราเหมือนกับเรานะคะเลือกสิ่งที่ตรงใจกับเรานะคะ เพราะว่าบางทีคุณเป็นคนไม่สวีทหรือคนคุณชอบสวีทนะคะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คนเก่าทิ้งไว้นะเราต้องทิ้งออกไปนะทิ้งออกไปเนี่ยมันเหมือน game over มันเหมือนว่าใครบางคนมาทำสิ่งนี้ให้เราเพื่อ หมอไม่อยากจะพูดคำว่ามาเล่นเกมในความสัมพันธ์กับเราก็ได้นะสิ่งนี้เราต้องทิ้งเพราะเราต้องเปิดโอกาสที่จะเรียนรู้ติดต่อสื่อสารกับคนใหม่ๆเพราะตรงนี้เห็นไหมคะเรากำลังมีเสน่ห์ให้เราจดจ่อกับใครคนใดคนหนึ่งที่เราชอบจริงๆนะนะอย่าให้เราอย่าให้ใครแบบว่ามาเล่นเกมกับเราว่าโอเคโอ้โหพลังงานตอนแรกมาดีมากเลยเสร็จสุดท้ายเขาหยุดไปหรือเขาไม่ติดต่อสื่อสารหรือเขาเลิกไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้เราเปิดโอกาสกับตัวเองค่อยๆคิดพิจารณาดีๆบางครั้งสิ่งที่ดีเข้ามาดีจะจัดจัดเลยนะให้เราชะลอก่อนเลยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือตัดสินใจเนี่ยเห็นไหมคะ fulfillment เนี่ยเห็นไหมคะโฟกัสหรือเรียนรู้หรือดูดีๆดูดีๆก่อนว่าเออใช่ไหมหรืออะไรไหมนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นใช่เขาก็จะมาแบบสม่ำเสมอและมันก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามที่รออยู่นะคะไพ่พระพิฆเนศนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะคะไพ่ของอ่าเวลานะเวลาหรือสิ่งที่ชาวธาตุน้ำนะวันนี้หมอแจนจะเน้นเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะในความสัมพันธ์คนโสดนะหรือสิ่งที่ไพ่จะบอกอะไรก็แล้วแต่นะคะบอกตัวคุณนะนะคะ อ่ะนะมันเป็น energy เขาบอกว่า balance นะ สมดุลนะคะสมดุลคือการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับผู้อื่นด้วยพลังงานที่นะค่อยๆเรียนรู้สมดุลพลังงานเช่นสมมุติว่าเราได้สิ่งนี้มานะคะเอ๊ะถ้าเกิดไม่ได้ล่ะให้เราสมดุลพลังงานของเราให้เราอยู่ได้นะคะเขาบอกว่านะ ฟังนะ ฟังอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฟังเสียงเออ feeling ของเราอะนะ feeling ของเราที่ตอบโจทย์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ balance ปรับสมดุลหรือเคลียร์พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง แสดงว่าอันนี้คือความวิตกกังวล การเคลียร์หรือความต้องการที่อยากให้คนนี้สม่ำเสมอหรือเขาไม่มาแล้วเป็นการเคลียร์ energy นะคะ หมอหมายถึงว่าเราจัดนะคะจัดเรียงลำดับนะความสัมพันธ์ของคนนะให้ชัดเจนว่าคนคนนี้อยู่แบบนี้ คือจัดเรียงลำดับความสำคัญหรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะที่กำลังเข้ามาว่าโอเคเราอยู่ในลักษณะที่เรากำลังเลือกเราอย่าเพิ่งลง detail รายละเอียดให้เราช้าๆและใจเย็นๆให้เราค่อยๆดู แล้วเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคนคนนั้นนะคะโรแมนติกกับเราแล้วแล้วเขาหยุดไปหรือเขาเลิกไปแล้วทำให้เรารู้สึกลังเลสับสนว่าเอ้ยหรือเขาไม่รักเราแล้วหรือเราไม่มีเสน่ห์หรือเราไม่ดูดีอย่าให้เราคิดสิ่งนั้นเขาบอกว่าปล่อยสิ่งนั้นไปนะให้เรามั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เนี่ยดึงพลังงาน power ของเราอะเห็นไหมคะ power หรือในหัวใจของเราอะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองถ้าใครเคยทำสิ่งนั้นแล้วหายจากเราไปหรือทิ้งเราไปนะคะอย่าให้เราติดอยู่กับความเอ่อความดีของเขาความสวีทของเขาหรือความต้องการสิ่งนั้นนะคะและและเราก็ยังคิดด้อยค่าว่าทำไมเขาไม่มาทำสิ่งนั้นเราก็จะด้อยค่าตัวเราเองให้เราดึงพลังงานตรงนี้ทิ้งออกไปนะคะและทำให้เราอะให้หัวใจของเราอะมี power ขึ้นมานะมีอำนาจว่าโอเคนะให้เรามั่นใจว่าเราสวยเราหล่อเราเปิดโอกาสมันเป็นไพ่ของการเปิดโอกาสให้เราเลือกสิ่งที่เข้ากับเราจริงๆอย่ายึดสิ่งเก่าหรืออะไรเก่าๆนะคะหรือใครที่หลงตัวเองที่เข้ามาหาเราหรืออะไรแล้วแต่เราอย่าจมอยู่กับสิ่งนั้นให้เราปล่อยไปนะคะนึกออกไหมคะ ทีนี้ไพ่บอกว่านะคะเนี่ยนะคะสปิริตนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่กำลังรอเราอยู่นะสิ่งที่เราจะสามารถควบคุม control เราจะสามารถเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างดึงความมั่นใจของเรานะคะขึ้นมานะคะเขาบอกว่าจัดเรียง จะบอกว่าจัดเรียงความรู้สึกก็ได้นะคือแบบว่าสมดุลพลังงานให้นะคะให้ความรู้สึกนะคะความรู้สึกของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีแฟนเราสามารถเลือกนะดูนะหรือเราออกเดทเมื่อกี้เขาบอกว่า new date นะ new dating ก็คือการออกเดทกับคนใหม่เพราะเรายังไม่ได้มีแฟนถูกไหมคะเราสามารถเลือกค่อยๆคิดพิจารณาเราคุยกับคนนี้เราเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารแต่เรายังไม่ได้คบนะคะนึกออกไหมให้เราพิจารณาดูดีๆว่าคนไหนเข้ากับเราได้เพราะไพ่ใบนี้นะ Steadfastness คือนะเรามีความรู้ความสามารถเราเรียนรู้นะเราเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ทุกมุมมองของทุกคนที่เข้ามาหาเราว่าใครจะเข้ากับเราจริงๆนะคะนึกออกไหมโดยที่เราไม่ไปยึดติดนะว่า คาดหวังว่าคนนั้นจะทำสิ่งนี้ให้เราหรือเราอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะคะเอาที่เข้ากับเราจริงๆนะคะนึกออกไหมไม่ว่างานไม่ว่าเพื่อนนะคะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์นะคะเขาบอกแบบนี้นะ energy นะคะ ทีนี้นะไพ่ manifestation นะกับจักรวาลนะเนี่ยมันเป็น energy นี้ new moon in เอลิสนะคะ go for it นะคะก็คือทำมันนะไพ่ energy ใบนี้นะคะชาวธาตุน้ำปกติคุณเป็น energy ของชาวธาตุน้ำถูกไหมคะแต่วันนี้คุณได้ไพ่ manifestation ของพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะทีนี้เขาบอกว่าทำมันแปลว่านะการเปิดนะการเปิดประตูบานใหม่ที่คุณจะทำมันนะคะเช่นการเชื่อมโยงกับนะผู้คนนะหรือการเปิดโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ความรักความสัมพันธ์นะคะมีความมั่นใจนะคะเพราะพลังงานราศีเมษเขาจะเป็นคนที่มีไฟกระตือรือร้นเชื่อมั่นในตัวเองทำอะไรสิ่งใหม่นะคะนึกออกไหมลงมือทำ action นะการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเปิดโอกาสประตูบานใหม่ให้คุณนะคะ โอเคนะเขาบอกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวหมอขอเปิดตำราเลยนะเขาบอกว่าคิดนะคะคิดและทำนะคะเปิดประตูบานใหม่นะคุณกำลังจะเรียนรู้หรือเปิดประตูบานใหม่หรือพบเจอผู้คนคนใหม่คุณสามารถนะในอนาคตที่กำลังจะถึงนะคะคุณสามารถ create อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องการนะงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะและเขาบอกว่านะคะให้คุณใช้ความรู้สึกนะคะเช่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณคิดเลยว่าโอเคคนนี้นะคะเราสามารถนะมี ความฝันนะงานนะความคิดนะเหมือนกันไหมนะที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคตด้วยกันนะ Divine Timing คือมันเป็นเวลาที่ดีแล้วนะตอนนี้ให้คุณลงมือทำมันนะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา อ่ะเปลี่ยนแปลงความคิด mindset การลงมือทำการเชื่อมโยงการโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณนะคะเขาบอกว่าณตอนนี้ take action นะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วนะอย่างเช่นโอเคหมอแจนเรายังไม่เคยมีแฟนเอ้ยเรายังเรายังไม่มีแฟนเลยอะเราอยากมีแฟนแต่เรายังไม่เปิดโอกาสให้ตนเองนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะโอกาสนะคะกำลังมาแล้วนะคะให้คุณมองมุมบวกประตูบานใหม่กำลังเปิดขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณน่ะจะก้าวไปไหมนะเดี๋ยวทีนี้ไพ่บอกว่าเนี่ยนะมันเป็น energy ที่ เรียกพลังงานเออพลังงานของเราเห็นไหมคะ go for it คือราศีเมษก็คือมันจะเป็น energy ที่นะสำหรับชาวธาตุน้ำถ้าคุณได้ตรงนี้ก็คือพลังงานความเชื่อมั่นการ action การวางแผนแผนที่คุณจะทำนะคะอืมเขาบอกว่าสิ่งที่คุณควรทำนะ release นะ healing เยียวยาจิตใจเพื่อดึงพลังงานความมั่นใจความสว่างไสวในตัวของคุณ boost boost energy boost พลังงานนะทีนี้ถ้าคุณต้องการ manifest magic นะคะสิ่งที่เป็นแบบมหัศจรรย์หรืออะไรแล้วแต่เขาบอกว่า จุดเทียนสีแดงนะ แล้วแต่นะคะ อันนี้คือมันมีอยู่ในไพ่นะ จุดเทียนสีแดงหรือนะเอลิก็คือนะเอาง่ายๆ ความร้อนออกไปเจอแสงอาทิตย์นะไปไปเจอแสงอาทิตย์หรือออกไปพบปะผู้คนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจักกะหัวใจนะของคุณจะเปิดนะจักกะหัวใจ แปลว่าทำไมคะตอนนี้เรา balance เนี่ยเห็นไหมคะ balance คือ healing เยียวยาจิตใจจักกะหัวใจนะคะกำลังจะเปิดนะ light candle ก็คือนะจุดไฟหรือจุดเทียนเอาเทียนสีแดงก็ได้หรือจุดเทียนก็ได้นะคะ ให้คุณนั่งสมาธิ นั่งสมาธินะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อ manifest นะนะนั่งสมาธิมีสตินะโฟกัสจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างนะชาวธาตุน้ำหมอกำลังรู้สึกว่าคุณจะต้องปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะไพ่ love นะคะมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเราเคยเจอคนที่หลงตัวเองแล้วกดเราอะนะคะนึกออกไหมหมอขอพูดคำนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันเหมือนมีสายสัญญาณว่าควรจะบอกคุณก็คือ บางครั้งเราไปเจอคนที่หลงตัวเองเขากดเราอะนะคะใช้คำพูดและการกระทำกดบูลลี่ด้อยค่าเราทั้งๆที่เราทำไมคะเป็นคนที่นะคะมีเสน่ห์นะคะ พูดจาดีเข้ากับผู้คนได้ง่ายเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารเราเป็นที่ต้องการของผู้อื่นนึกออกไหมคะทีนี้พอเราเจอสิ่งนั้นปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าถูกคนนั้นทิ้งไปเขาด้อยค่าฉันเนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ยให้เรามั่นใจตัวเองว่าเรานะคะมีดีเราสามารถเลือกใครก็ได้คนนั้นไม่เห็นค่าเราปล่อยมันไปเราสามารถเลือกอะไรก็ได้สิ่งที่เข้ากับเราเห็นไหมคะนะงานคนความรักความสัมพันธ์เราสามารถเลือกได้แล้วตอนนี้ให้เราทำสิ่งนี้ให้เรามั่นใจ โอเคถ้าเกิดจะถามว่างานที่ทำนี้นะคะตอนนี้มันยังดีอยู่ให้เราโฟกัสนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณมีศักยภาพเพียงพอนะหรือคุณมีรูปร่างหน้าตาที่ดีอยู่แล้วในการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะสิ่งที่สวยงามรอคุณอยู่เห็นไหมคะประตูบานใหม่นะการออกเดทครั้งใหม่เห็นไหมคะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณมีโอกาสที่จะเลือกนะคะเนี่ยเขาบอกว่านะคะอย่าติดอย่าติดอยู่กับ อย่าติดอยู่กับสิ่งเก่านะสิ่งเก่าที่เราอะ เอ่อ love bombing มันอาจจะเป็นแบบอุ้ยตอนแรกดีมากเลยคนนี้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ฉันแล้วหายไปแล้วเขาก็ใช้สิ่งนั้นอะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนว่าถ้าเธอได้อยากเธอถ้าเธออยากได้สิ่งนี้เธอก็ต้องทำให้ฉันอันนู้นอันนี้หรืออะไรอะมันเหมือนเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาทำดีเพื่อเรียกเรียกคืนอะไรบางอย่างหรือทอดทิ้งเราไปหรือบูลลี่เรากลับมาหรือใช้คำบูลลี่เราอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันเหมือนเราไปเจอคนที่เป็นแบบ narcissist น่ะเออคนหลงตัวเองนะคะแบบนี้ก็ได้นะหรือเราไปเจอคนที่หน้าตาดีแล้วมาบูลลี่ใส่เรามาบูลลี่เกทับเราทั้งทั้งที่บางทีคนนั้นไม่ได้หน้าตาดีนะแต่เขาเป็นโรคหลงตัวเองนะนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะเราไม่ต้องเครียดหรือเราไม่ต้องวิตกกังวลให้เราปล่อยทิ้ง energy คนนั้นไปนะคะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าเนี่ยนะคะเขาบอกว่า สายสัญญาณที่ดีๆที่คุณต้องการนะอ่ะมันมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะสายสัญญาณดีๆนั่นคืออะไรล่ะโอกาสใหม่นะแหละในชีวิตคุณนะการการเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะคะอ่ะการเริ่มต้นการเริ่มต้นที่คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดโอกาสให้ตนเองประตูบานใหม่ก็คือคุยกับคนอื่นนะคะติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงนะเรียนรู้สิ่งใหม่ก็ได้นะแต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นไปในลักษณะที่เริ่มต้นที่จะมองหาใครบางคนที่ ในระยะยาวแล้วนะสิ่งที่ชาวธาตุน้ำต้องการนะเอาที่มันเหมือนกันกับเรา เข้ากันกับเราถ้ามีความแตกต่างมากมายหรืออะไรนะคะไม่ใช่กันกับเรานะคะเนี่ยสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกนะคะนึกออกไหมโอเคนะนะคะหวังว่านะชาวธาตุน้ำคลิปนี้จะมีประโยชน์ถึงคุณนะคะแล้วก็เราจับใจความจับใจความเอาแล้วกันว่าเออสิ่งไหนข้อความไหนที่มันสะท้อนถึงตัวตนคุณหรือสิ่งไหนที่เราควรทำหรือไม่ควรทำหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะชาวธาตุน้ำนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้าใครอยากโอนยอดสนับสนุนบัญชีกสิกรตองสี่หรือถ้าคุณอยากจะกด Super Thanks ก็ได้นะคะคอมเมนต์นะคะน้อมรับความโชคดีนะคะขอบคุณขอบคุณจักรวาลนะคะเอาราคาคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ